สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจแอบพ่อบ้านไปซื้อกับข้าวค่ะ ก็ไปดูว่าจะได้อะไรค่ะ ตอนนี้เขาไปทำงานอยู่ค่ะ เขายังไม่กลับ แม่พาอยากไปเลือกผักเองค่ะ ไม่อยาก Delivery เราระวังตัวเองดี เรารู้ตัวเองดีค่ะ ไปกันเลยค่ะช้อปปิ้งของมาเพียบเลยค่ะ เอาสะใจเลย เต็มเลยงานนี้ อยู่ได้เป็นอีกอาทิตย์กว่าๆช้อปปิ้งมาค่ะ ไปซื้อกับข้าวมา ได้มะขามมาค่ะ มะขามหวานค่ะ แม่พาไม่ค่อยชอบมะขามหวานอบแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันแห้งค่ะ มันไม่ค่อยมีรสชาติ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> ช่วงนี้ไปไหนก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ค่อนข้างยาก ไปได้แค่ซื้อกับข้าว ผลไม้อะไรก็ไม่ค่อยจะมีกินสักเท่าไหร่ แล้วเผอิญว่า มันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์แล้วรู้สึกหิวโหยค่ะ มันหิวโหย หิวโหยด้วยความที่ว่าไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ทำอะไรตามใจเลย ก็เลยจำใจต้องกินค่ะ มะขามแห้งๆอย่างนี้แหละค่ะ นี่เลยค่ะ มะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะ มะขามสีทองค่ะ หวานใช้ได้ค่ะ แม่พานึกว่าจะเป็นแบบอบแห้งแข็งๆ เหมือนที่เคยซื้อมากิน แต่อันนี้กล่องนี้ราคา 10 ดอลค่ะ 10 ดอลกว่า ราคาเขาค่อนข้างแพงสักหน่อยเขาก็เลย เนื้อดีสักหน่อยค่ะ ครึ่งโลค่ะ ครึ่งโล 500 กรัม 500 กรัม 10 ดอล 99 ก็เท่ากับ 11 ดอลค่ะ มะขามหวานสีทองค่ะ พันธุ์นี้เรียกสีทอง รู้ค่ะ เพราะว่าพี่เขยเป็นคนเพชรบูรณ์ <laughs> รู้พันธุ์มะขามค่ะ สีทอง สีชมพู มะขามคางหมูอะไรประมาณนี้ หวานและนุ่มค่ะ อร่อยกว่าที่คิดไว้ค่ะ หิวค่ะ ตื่นมา 9 โมง ชวนลูกสาว อาบน้ำอาบน้ำ ไปซื้อกับข้าวไปช้อปปิ้งกัน ก่อนที่เขาจะกลับมา สามีทำงานครึ่งวันค่ะวันนี้ เขาลดคนค่ะ แต่ก็ได้ไปวันละสลับกันไปค่ะ แต่ก็ไปวันหนึ่งก็ทำแค่ครึ่งวันแล้วกลับมาค่ะ แล้วก็เลยรีบไปช้อปปิ้งก่อนที่เขาจะกลับมา กลับมาแล้วรู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ย มันเขาห้ามแล้วเรารู้สึก ไม่ชอบ ไม่อยากมีเรื่อง <laughs> ไม่อยากมีเรื่อง ก็เลยไม่อยากขัดใจค่ะ แต่ถ้าเขาไม่อยู่นี่คือเขาไม่ได้ห้ามเรา เราก็ไป กลับมาแล้วก็รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อขนมมาฝากเขาอยู่ค่ะ มาปลอบใจเขาอยู่ ได้กล้วยฉาบมาค่ะ Golden Banana Chip นี่น่าจะอร่อยอยู่ทีนี้แล้วก็เป็นผลไม้ ขนมปังสอดไส้ผลไม้ค่ะ Fruit Break แล้วก็เป็นไอ้นี่ค่ะ ชิป แบบเขาชอบกินค่ะ ซื้อมา3อย่างมาปลอบใจเขา ในฐานะขัดคำสั่ง จะให้สั่ง Delivery มา มันต้องซื้อเป็นโล ผักอะไรก็ต้องซื้อเป็นโล แต่เราไม่ได้กินไวขนาดนั้นค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากกินอย่างเดียวด้วย เราอยากกินหลายๆอย่าง ถ้าเราซื้ออย่างละโลละโล แล้วจะเก็บตรงไหน แล้วจะกินยังไงทัน อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วย <laughs> บ่นพ่อบ้านต้องเข้าใจด้วย เพราะเราก็ไป ถ้าเราไปนี่เราได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย มาหลายๆอย่าง เราจะได้กินหลากหลายค่ะ ถ้าสั่ง Delivery นี่ต้องสั่งเป็นโลเป็นโล แล้วถ้าเราสั่งเป็นโล2โลเงี้ย อย่างอื่นเราก็ต้องลดแล้วคือไม่ต้องสั่ง เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะเรากินไม่ทัน ของสดนี่ ผักสดนี่ถ้าเข้าตู้เย็นถึงจะเข้าตู้เย็นก็ยังเสียค่ะ มันไม่ได้อยู่ได้นานขนาดนั้น มันมีเวลาของมัน ไปเองนี่แหละ ดีแล้วคนอื่นเขาก็ไปได้ เราไปเราไม่ได้ไปยืนใกล้ใคร แล้วช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์คนไม่เยอะค่ะ ว่าง แต่พ่อบ้านแม่ภาจะเป็นคน ขี้กลัว เป็นคน กลัวมากที่สุดคือโรคภัยไข้เจ็บ ขนาดฉีดวัคซีนครบแล้วเขาก็ยังกลัวค่ะ เขากลัวจะเอามาติดลูกสาว ลูกสาวยังไม่ได้ฉีด ลูกสาวบุ๊กไว้แล้วค่ะ ฉีดวันที่ 30นี้ ลูกสาวได้แอสตรา เพราะว่า ไฟเซอร์ในรอบปีนี้หมดแล้วค่ะ เขาส่งไปซิดนีย์หมด เพราะว่าซิดนีย์เป็นจุดที่คนติดเยอะที่สุด วันนี้ไปหาซื้อเลือดหมูค่ะ อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ก็จะทำน้ำยาน้ำเงี้ยว เลือดหมูหมดค่ะ บุญปากแม่พายังไม่ถึงน้ำเงี้ยวค่ะ
กินไหมเนี่ย มะขามอิ่มแล้ว
ถ้าไม่มีน้ำเงี้ยวแม่พาก็จะกินน้ำยาผสม คือกะทิช้อนหนึ่ง ปลาร้าน้ำยาป่าช้อนหนึ่ง ผสมกัน รสชาติมันจะอร่อยมากค่ะ เหมือนสูตรที่บ้านแม่พาทำ แต่ถ้ามีน้ำเงี้ยวนี่ แม่พาจะเลือกน้ำเงี้ยวค่ะ ในร้านใหญ่ๆที่เขามี น้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำเงี้ยว แกงเขียวหวาน แกงไตปลา แกง น้ำพริก อะไรของเขาก็ว่าไป แม่พาจะเลือกน้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวนี่คือที่หนึ่ง อร่อยชอบ คือเขามีหลากหลายค่ะ มีทั้งเนื้อ มีทั้งเลือด มีทั้ง ตีนไก่สารพัด วันนี้แดดดีมากเลยข้างนอก มะขามหวาน ถูกใจค่ะ ประทับใจ จะหยุดได้ไหมเนี่ย หิวมานาน มองแล้วมองไม่ซื้อ ปกติแม่พาจะรอไปซิดนีย์ค่ะ ไปซิดนีย์ก็จะซื้อทีละ อันนั้นที่เขาปอกแล้วอะโลละ 60 ดอล บอกแต่ก็มีเม็ดแบบนี้แหละค่ะ โลละ 60 ดอล แม่พาก็จะซื้อมาทีละ 2-3 ขีด 3-4 ขีด พอได้กิน เพราะว่าเนื้อเขานุ่มค่ะ เขาไม่แห้งเหมือนมะขามกล่องที่นี่ค่ะ แต่วันนี้แม่พาซื้อ กั้นใจซื้อมา 10 ดอลโล ไอ้ครึ่งโล ครึ่งโล 10 ดอล เนื้อนุ่มค่ะ เกินคาดค่ะ เกินคาด ดีเกินคาด เนื้อเขาไม่แข็ง ไม่แข็งเหมือนมะขามอบ เหมือนมะขามสดเลยค่ะ จะหยุดได้ไหมเนี่ย <laughs> หิวมานาน ที่แม่พาไม่ซื้อเยอะเพราะว่าเป็นแบบนี้แหละ ซื้อมะขาม ถ้าซื้อแล้วมันหยุดไม่ได้ กินอยู่นั้นแหละจนหมด เยอะขนาดนี้กินหมด คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากมายค่ะที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ